คือมีภาวะหนึ่งที่ ภาวะของสมาธิ ที่มันมีอีกลักษณะหนึ่ง ที่พูดไปแล้วมันจะมี สองสามอย่างนะมีอีกอย่างหนึ่งที่ อยากนำเสนอนะ ก็เรียกว่าสภาวะที่ว่าเราอยู่กับสิ่งที่ตั้งมั่น และสมาธิจะเกิดเอง อยู่กับภาวะตั้งมั่นนะ ภาวะตั้งมั่นรู้สึกกับภาวะที่ตั้งมั่น บ่อยๆแล้วสมาธิจะเกิดเอง เพราะสมาธิสมาธิโตแปลว่าตั้งมั่น ตั้งมั่น อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง สมาธิเนี่ยอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอเข้มแข็งแต่ไม่แข็งกระด้าง นี่ภาวะโดยธรรมชาติมีภาวะตั้งมั่นอยู่แล้ว แต่เราไม่ค่อยจะสนใจเขา ภาวะตั้งมั่นคืออะไร เรารู้สึก อายตนะของเราเนี่ยเรารู้สึกสิตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ใจเนี่ย เป็นภาวะที่ตั้งมั่นอยู่ตลอด การรู้สึกตัวการรู้สึกกายทั้งหมดเนี่ย แล้วรู้สึกถึงอายตนะทั้งหมดที่มันตั้งมั่นอยู่กับเราตลอดเวลาเนี่ยนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ อยู่กับเราไม่เคยไปไหน ให้อยู่กับกายเนี่ยกายไปไหนมันไปด้วยกายอยู่ที่ไหนมันอยู่ด้วย นะ กายจะยืนเดินนั่งนอนมันก็อยู่ด้วย นะไม่เคยไป แต่เรานะ่ะสนใจมันน้อยไปนะมันน้อยไป ลองเติมความรู้สึกตรงนี้สิตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันตั้งมั่นอยู่กับกายตอนเนี้ย กายนั่งอยู่ปุ๊บ เนี่ยฟังเลยแต่มาฟังไปฟังไปก็เห็นการเกิด การไหลของเสียงที่เกิดแล้วหายเกิดแล้วหายเกิดแล้วหายเองนะ ไม่ได้ไปใส่ ความรู้สึกนั้นไป ทีนี้สิ่งที่ไม่ตั้งมั่นล่ะก็คือรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็สัมผัสแล้วก็ ธรรมอารมณ์เนี่ยคืออารมณ์ที่นึกคิดไอ้สิ่งนี้ไม่ตั้งมั่นนะ ไหลมาไหลไปไหลมาไหลไปอยู่อย่างนั้นน่ะ มีสองสิ่ง สองอย่างให้เห็นเนี่ยหนึ่งสิ่งหนึ่งตั้งมั่นอีกสิ่งหนึ่งไหลมาไหลไปอยู่ตลอดเลย แล้วทำไมจิตเราจึงไม่ตั้งมั่นเพราะจิตเราสนใจภาวะไหลมาไหลไปของมันมากกว่า นะไปสังเกตดิ ไปสนใจเสียงบ้างสนใจรูปบ้างสนใจกลิ่นบ้างสนใจรสบ้าง นะสนใจ ผัสสะบ้างสนใจความคิดนึกบ้าง ธรรมารมณ์บ้างเนี่ยพอมันไปพวกเนี้ย มันก็ไหลไปเรื่อยๆ เราเห็นไหมว่าตัวรู้เรานะ ตัวรู้นะมันรู้ได้ทั้งสองสิ่งนะ รู้ได้ทั้งสองสิ่งตาเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรนะก็ทำหน้าที่เข้าไปนั่นแหละ ตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจทำหน้าที่รับไป และอารมณ์รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ความคิดนึกเขาก็ปรุงแต่งเข้าไป แต่ตัวรู้เนี่ยมันสามารถรู้ได้ทั้งสองสิ่งสิ่งหนึ่งตั้งมั่นสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหว นี่ทำยังไงจะให้สนใจให้ภาวะของรู้นะมาสนใจกับสิ่งที่ตั้งมั่นไว้ แล้วสิ่งที่ตั้งมั่นเนี่ยนะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ความคิดนึกจะวิ่งมาหาเราเอง วิ่งมาหาเราเองโดยเราไม่ต้องไปวิ่งหาเขาหรอก นั่งอยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวทุกอย่างจะมาแล้วไปเองมาแล้วไปเองมาแล้วไปเอง อย่าให้มีสมาธิตัวเนี้ยนะ สมาธิที่อยู่กับปัจจุบันสมาธิอยู่กับสิ่งที่ตั้งมั่น สมาธิที่อยู่กับ เอาร่างกายทั้งหมดนะ เอาอายตนะทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาเนี่ย เป็นที่ตั้ง เพราะมันตั้งอยู่แล้ว แค่รู้สึกลงไป แค่รับรู้ว่าตาทำงานหูทำงานเหมือนตอนเนี้ยหูทำงานแล้วก็เห็นเสียง ผ่านไป มาผ่านไปมาผ่านไป ร่างกายทำงาน คือร่างกายมันนั่งอยู่เดี๋ยวก็มีเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเดี๋ยวก็มีเป็นเหน็บเดี๋ยวก็มีปวดเมื่อยเกิดขึ้นเนี่ยเรื่องนี่ก็สภาวะที่มัน ตั้งมั่นแล้วก็รับรู้เรื่องที่เกิดหายเกิดหายเองมัน สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับเองมันเองเห็นสภาวะไหลผ่าน ไหลอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นจนหลับไหลอยู่แล้วภาวะสิ่งนี้ก็ตั้งมั่นอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันไม่เคยไป ไม่เคยไปกับใครไม่เคยไปกับอารมณ์ยังคงตั้งอยู่อย่างนั้น นี่ให้สนใจตรงเนี้ยนะ ยังฝึกให้มันรู้สึก ติดตามนะติดตามความรู้สึกตรงนี้ติดตามความมีอยู่เป็นอยู่อย่างเนี้ย ของเขาแล้วเดี๋ยวจิตก็ตั้งมั่นเอง อย่าไปไล่ล่อนไล่บี้ความคิดความนึกอะไรพวกนั้นไป นะตั้งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ปัญญาก็คือดูอาการดูวิเศษมันแล้วดูอาการเกิดแล้วก็หายไปเนี่ยของมัน นะไม่ต้องใช้ชื่อไม่ต้องใช้ภาษาแต่ใช้ความรู้สึก ใช้ภาวะของตัวรู้ที่เข้าไปรู้ กับมันโดยตรงนะ ในอย่าง ให้นำเสนอว่า ตัวรู้ไอ้ตัวสมาธิที่มันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติเนี่ย นะธรรมชาติรู้สึกเขาสิ รู้สึกเขาไปตรงๆนี่แหละเขาไม่ได้เคยหวั่นไหวกับ การปรุงแต่งเลยนะ ไม่รู้จะปรุงแต่งดีปรุงแต่งร้ายเขาก็ยังอยู่ของเขาอย่างนั้นเนี่ย จะร้องห่มร้องไห้จะดีอกดีใจจะเสียอกดีใจเขาก็ยังอยู่ของเขาอย่างนั้นเนี่ยอยู่อย่างมั่นคงไม่หวั่นไหว เนี่ยเราอาศัยแบบนี้แล้วเขาก็ไม่ต้านอะไรด้วยนะ ไม่ต้านอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็ไม่ตามด้วย ไม่ต้าน คุณเกิดก็เกิดมาเลยคุณไปก็ไปเลยไม่เคยอะไรอาวรณ์ด้วย ยังคงอยู่ เนี่ยการที่รู้สึกตัวหรือการรู้สึกอยู่กับฐานกายเนี่ย มันได้ภาวะนี้มาโดยตรงโดยฟรีๆเลยถ้าเราอยู่กับสิ่งนี้อย่างชัดเจนนะ ลองไปฝึกดูนะ ลองฝึกดู เดี๋ยวไปนอนก็นอนกับตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ นั่งก็นั่งอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละเดินก็เดินอยู่กับตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละ อย่าไปเลี้ยวไล่ต้อนไอ้พวกนั้นมันวุ่นวุ่น นะ ยืนเดินนั่งนอนอยู่กับมันนี่แหละ เอารู้มาอยู่กับมันนี่แหละ แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นเองนะเห็นเอง